นักเรียนนักศึกษาดูศึกษาดูงาน <laughs> เจออีกโรงเรียนหนึ่งครับคณะหนึ่ง อืม อืม ต้นมันอยู่เนี่ย <coughs> ไม่เห็นต้นมะพร้าวเลย มีมะพร้าวไหนมาขายเนี่ย
हाँ तो ये सब बताओ वो वाला सीमा लगा हुआ वाला सीमा लगा हुआ नयका मिलल हो तो जौन अब बंद हो गई जौन सिम लगा बाद दे वो लगा सुनो हेलो।
राजदूत क्या था ना?
เอาบักซีดาสุกแล้วมาขาย ซีดาสุกจนจนปีนุ่มเลย
ระวังเหยียบลูกคนเด้อ <laughs> มันเป็นหมาน้อยเด้อ <laughs> ลูกคนนั่นน่ะ ปล่อยลูกเลย
คุณบอมไปเลย
นี่ตามยังไม่มาเลย
คุณบอมยังไม่มาใช่ไหม
นี่เดินเนี่ยหลวงพ่อ
นี่สวนอีซีอ่ะ เนี่ยอีซี
ปลาอีซีตรงนี้เลยหลวงพ่อปลาอีซี
แต่นั้นมาลึกคาทายาวันครับ
ออกมาแล้วครับเด็กนักเรียน อืม เอาไปให้เด็กนักเรียนดู เออนี่นักเรียนอินเดีย ยังจะเป็นครูละมั้งนะแค่แดงๆสองคนสามคน บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวันครับ นมยำมาไหมเนี่ย ไม่นมยำ ไม่มากับโยมอยู่กับโยมผู้หญิงเหรอ อันแดงๆนี่ <laughs> ยังก่อใหม่หมดเลย
ที่ส่วนที่ดูสี
มาแต่ละปีเนี่ย
ที่ไทยนะก็เป็นตัว
แต่งไปเรื่อยๆ
ซึ่ง
มาปีที่แล้วยังไม่มีนะครับตรงนี้ ก่อแดงๆก่อใหม่ปีหน้าก็เก่าทันทีแหละเนี่ย
ของเรื่อง
ปีหน้าก็เก่า
การสร้างบารมี
เป็นของเก่าทันทีปีหน้ามาแต่ดำเนี่ยเนี่ยปีหน้ามาดูดิเป็นของเก่าทันทีแหละ
ดำแล้วก็คว้าไม้อีก
อืม เพราะเขาจะก่อขึ้นไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปเรื่อยๆในส่วนของแต่ละจุดที่จะชี้ให้ชมนะครับ จุดหลักที่เรามองเห็น